Damn right, been the one from the start. I think you knew that. You can't forget what the real ones at, 'cause I'm included. Walk in and I gotta lock the door, 'cause she got roommates. I'm selfish, got none for a hoe, and I can prove it. Hellcat in the fast lane now, gotta get out the way. Bad bitches, she wanna get wild, I let her have her way. Too far and I can't turn back, they think I ran away. She wanna eat me now, I'm on her dinner plate. Blue lights, I'ma keep going, I won't stop. They ain't free little niggas, so we only talk when we on the phone call. And I'ma get my racks, never go broke, I don't know about y'all. And I got it from my dad, show me how to get it, now I'm on the right road. Yeah, and I got a pipe on my right here. Hope you don't tweak, I don't wanna leave you just right here.
สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ กับการไล่ข้าง part 1นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปไล่ข้าง part 2นะครับ โดยการใส่แคมและสปริงวาล์วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการใส่ใส่ยังไง แคมองศาเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน
เฉลิมนะฮะ
ใช่ แคมมันองศาเท่าไหร่พี่ไอของ inner
264
264 ลิฟเท่าไหร่ลิฟ
9.5
ไอรอบนี้เป็นแคมรถรอบไปรอบต่อไปทำอะไรอีกอะคิดว่าฝา
ถ้าจะทำฝาอย่างเดียวก็ไปทำท่อนตรงไปเลย
ทำทีเดียวเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าทำฝาไปมันเห็นผลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ทำลูก76
ใช่ ถ้าเกิดถ้าทำลูก76ไปพร้อมฝาเลยเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเราทำฝาแปลงเดียวบางทีมันก็ไม่เห็นผลเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าพลังดูดของลูกสูบมันเท่าเดิมไง
อีก30,000เกินว่าเกินเลย
เกิน ก้านอย่างเดียวก็หมื่นกว่าแล้วถ้ารื้อเครื่อง
ก็ต้องทำ
ใส่ก้านไปเลย
ก้านลูกใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดรื้อเครื่องแล้วใส่แค่ลูกไม่ใส่ก้านนี่ อีเสียใจทีหลังอีก
อืมต้องมารื้อใหม่อีกรอบ
ไม่น่าเลยกูอะไรประมาณนั้น
สีเครื่องเป็นไงสียังสวยอยู่นะ
สวยแต่น้ำมันเครื่องดำแล้ว
มันใกล้แล้วมันใกล้10,000โลแล้ว
ไม่ต้องถึงหมื่นก็ได้นะ
5,000 7,000ก็เปลี่ยนนะ
7,000ก็เปลี่ยน
ปิงแม่งไม่เอาวาล์วคดเปล่าวะ ไม่เคยตั้งด้วย
อืม
ขอข่าวดีอะ ไม่เอาข่าวร้ายนะ สีเป็นไง
ไม่สวย
ทำไมอ่ะ
ขาวไป
ขาวนี่คือบางวะ ไฟแรงไปใช่ไหม
น้ำมันบาง ถ้าวิ่ง E85 หลังถนนน่ะต้องวิ่ง ES 12ต้น
เอฟต้อง12ต้น
ดอกปลายไปได้ เพราะถ้าเกิดน้ำมันพอดีหรือน้ำมันหนามันก็จะไปได้เรื่อยๆของมันแหละแต่มันจะไปช้าหน่อย แต่ถ้าตันเลยเนี่ยไม่ไปเลยเนี่ย
ตัน แม่งตันเลยอ่ะ
อาจจะเป็นน้ำมันวางนะ ถ้าสีเทียนขาวจะเหลือเกิน มันต้องค้ำๆกว่านี้หน่อย ถอดสุดเลย
เทคนิคดูลูกสูบ เอาลวดเชื่อมลง
เนี่ยอัดสุดเลย
ประสบการณ์ล้วนๆ
ที่เราเปิดฝาเราไม่รู้ไง
แล้วพี่ดู ถอดสปริงวาล์วมาพี่รู้เลยเพราะว่าวาล์วไอ้มันล้าหรือมันยังไงอะ สปริงอะ
เดี๋ยวมากดดู
กดดูรู้เลยอะ
อ้าวหัวเทียนไปไหนวะเนี่ย
เอาพี่ไว้ไหน ทำหัวเทียนหาย
ขาวเกิน
ไหนเว้ย ขาวเกินไป
ต้องอีกหน่อย ต้องค้ำกว่านี้อีกหน่อย
สปริง Innermotive เหมือนไม่ค่อยต่างแต่แม่งต่างนะ
ต่างดูขดมันดิ
ดูที่ขดนะ
ขดมันใหญ่กว่า
ขดมันใหญ่กว่า
ตัวลวดอ่ะ
ต้องสังเกต ถึงกับพังใช่ไหมถ้าใส่ไม่ถูก
ไม่ถึงกับพัง
สปริงเดิม สปริงวาล์วเดิม ใช่ป่ะ แต่เป็นเมื่อก่อนตอนเรียนก็ C ใช้ตัว C แคม
C แคมแต่ต้องถอดฝาไง
เบส ต้องถอดฝามาทำ
อันนี้ทำแบบเป็นตัวกด ต้องใช้พลังเยอะ
จังหวะต้องดีแล้วนะ วิธีการใส่ <laughs> ใส่สปริง
จังหวะไม่ดีก็ไม่เข้า ดื้อละ
ดื้อแล้วเริ่มดื้อ
ดื้อละตัวหนึ่ง
ดื้อ
ตัวเดียวนี่แหละ
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มีตัวดื้อ อย่าดื้อมากเด้มันเจ็บท้อง วันกล้ามท้องนี่ปวดเลยนะ
ทำอย่างเงี้ย
มันต้องเก่งไง
ต้องชั่งสปริงเลยเหรอ
ช่างดู
เท่าไหร่
21 กรัม
21 กรัม
21 กรัมเท่ากันเป๊ะ
เออ
ของเดิมกับของซิ่ง
น้ำหนักเท่ากัน
ใช่ แต่ขดตัวนี้น้อยกว่า สูงกว่า
อืม
เส้นใหญ่กว่า
แข็งกว่าเมื่อกี้กดแล้ว
แต่น้ำหนักเท่ากัน
เท่าไหร่นะสเปค264ลิฟ9.5ใช่ไหม ใช่ป่ะ ดูไงไหนมันแยกป่ะเนี่ยไอเดียเสียเนี่ย อ๋อมีเลขบอก หอบปะเครื่องหอบปะ
หอบ
หอบเลยอะ
ก็ใส่ไป หอบคันนะ มันก็จะมี อาจจะมีมันเป็นบางคันที่ดวงดีไม่หอบก็มี
อืม ของผมแคมเดิมยังหอบเลย
บอกเป็นในแนวบอกว่าหมกเลยตัวนี้
หอบเป็นว่าตั้งไฟว่า
หน้าตั้งไฟพี่ใช่
ถ้าตั้งไฟเป็นหอบอยู่แล้ว
ก็เคยตั้งไฟไง
ตั้งไฟกับไอ้พี่วุฒิหรือว่าตั้งไฟเนี่ย
พี่วุฒิ
ตั้งนานแล้ว
นานมากแล้วพี่
เออนี่แหละเวลาไปจูนบอกเขาด้วยนะว่าตั้งไฟมาแล้วอ่ะ
ไม่ได้บอกเลย
บอกเขาด้วยว่าตั้งไฟมาแล้วให้เขายิง timing light ดู ยิง timing light ดูว่าเป็นองศาเท่าไหร่
เออผมไม่ได้บอกเขาเลยนะเนี่ย
เพราะเวลาเขา
จัดยัดแต่อย่างเดียวลูกละลายนะ มีมาแล้วครับหนึ่งเคส
ต้องบอก tuner ด้วยใช่ไหม
บอก
บอกว่าตั้งไฟ
เขาตั้งไฟมาแล้วให้เช็ค timing light หน่อย เพราะว่า ถ้าตั้งไฟแล้วอ่ะจูนไม่ต้องไปยุ่ง
อ๋อแล้วเขาเช็ค AF มันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
เขาเรียกว่าตั้งไฟแบบไหน ปกติรถสมัยก่อนตั้งมันต้องมีจานจ่ายใช่ป่ะที่หมุนใช่ป่ะ
เออ ก็ตั้งจานจ่ายแต่นี้มันก็จานจ่ายมันอยู่ในเครื่องแล้วก็ไปตั้งในเครื่องเนาะ
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
อยู่ที่
ตอนนั้นเห็นเขาทำเนี่ยแถวๆเนี้ยใช่ไหม
เออ
ที่เขารื้อล้อรื้ออะไรแล้วก็เอาตีเอาใช่ไหม
อืม
tuner น่าจะรู้หรือมั้ง เออเพราะผมไม่เคยบอกเขาเลยนะ
ก็รู้ ตั้งไฟมาแล้ว ทีนี้เขาก็จะจูนเขาก็จะยิง timing light ดูว่าไฟมันควร เปิดไปอีกไหม หรือว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันแต่ส่วนมากแล้วว่า ไฟตั้งกลับมา เท่าเดิม
ไม่เคยตั้งเลยนะ มันก็จะเป็นต้องตั้งครับรถใช้งานเยอะเนี่ย ใช่ไหม มีผิดปกติบ้างไหม ก็ หลังจากที่เราไปใส่แคมมานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องรอไปจูนอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ขับยากมากถ้ายังไม่ได้จูนเก็บคันเร่งนะครับ ตอนช่วงออกตัวเนี่ยจะดับตลอดเวลาแล้วก็รถกระตุกด้วย แต่คิดว่าถ้าจูนแล้วก็น่าจะหายนะครับ ก็หลังจากจูนแล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดแรงม้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจาก 126 แรงม้าครั้งก่อนที่วัดได้หลังจากทำไล่ข้างไปแล้วนะครับ ตอนนี้ใส่แคมและสปริงวาล์ว จะได้แรงม้าที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอ EP 2 แล้วกัน เป็นการจูนนะครับ แล้วก็ขึ้นไดโน่ด้วย แต่ตอนนี้ขับรถกลับบ้านขับยากมาก เป็นเพราะยังไม่ได้จูนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังทีเดียวว่า ใส่แคมแล้วมันจะขับเป็นยังไงขับยากแค่ไหนนะครับ